สวัสดีครับผมเบียร์ วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิวรถ benz ครับ นี่คือ Mercedes-Benz นะฮะ C สองร้อย Kompressor ครับ W สองศูนย์สี่ นะฮะตัวนี้ปี สองพันแปด จดทะเบียนปี สองพันเก้า ตอนที่ออกห้างป้ายแดงนะฮะท่านผู้ชมตัวนี้ขาย สองล้านกว่าครับวันนี้วิสารออโต้คาร์ขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะประหยัดไปล้านห้ากว่า ล้านหกล้านเจ็ดนะฮะประหยัดไปเกือบเกือบสองล้านด้วยกันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะเจ้า Mercedes-Benz C สองร้อย คันนี้มีสภาพเป็นอย่างไรนะฮะต้องบอกเลยว่านี่คือรถบ้านนะฮะไม่ใช่รถเช่าไม่ใช่รถประมูลไม่ใช่รถบริษัทครับท่านผู้ชมตามไปดูครับทุกซอกทุกมุมกับเบียร์ วิสารออโต้คาร์ครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอทคอม
นี่คือด้านหน้าฮะท่านผู้ชมของเจ้า ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะฮะท่านผู้ชม มีไฟตัดหมอกมาให้นะฮะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับทั้งหมด สี่ จุดครับ กระจังหน้านะฮะเป็นโลโก้ benz ใหญ่ๆนะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็สวยงามดูสปอร์ตดีครับท่านผู้ชมต้องบอกว่ารถเพิ่งเข้ามานะเนี่ยเห็นไหม พวกรอยสะเก็ดหินรอยต่างๆนะฮะเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะฮะขนมงขนแมวนะฮะสะเก็ดหินเนี่ยเยอะมากต้องบอกว่าตรงนี้ทางวิสารออโต้คาร์ของผมเก็บรายละเอียดให้นะฮะไม่ใช่ให้ไปสภาพนี้แต่รถมันเพิ่งเข้าจริงๆก็เลยเลือกที่จะรีวิวเลยนั่นเองครับท่านผู้ชม อ่ะ เปิดฝากระโปรงหน้านะฮะ ฝากระโปรงเนี่ยเป็นโช้คค้ำยันสองต้นนะฮะท่านผู้ชมนี่คือห้องเครื่องที่ยังไม่ผ่านการทำความสะอาดยังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้ล้างครับ ก็ให้เห็นกันจะๆแบบนี้ไปเลยครับท่านผู้ชมนะแฟร์ดีครับผมว่า เริ่มจากฝากระโปรงก่อนนะฮะเนี่ยผมจะให้เห็นความเดิมๆของเขานะฮะเห็นไหม สันลอนต่างๆนะฮะรูกลมๆมีความคมนิดๆนะฮะนี่คือขอบ นะฮะฝากระโปรงนี่เห็นไหม เนี่ยก็จะมีลูกยางใหญ่โตเลยนะฮะเป็นปื้นเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอาเล็บจิก ก็จะเป็นรอยนะครับท่านผู้ชมนี่คือฝากระโปรงเดิม นะฮะแท้จากโรงงานฉนวนกั้นความร้อนก็ยังคงอยู่เลยครับผม ขยับมานะฮะที่น็อตยึดฝากระโปรงนะฮะท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ รถคันนี้เคยผ่านการถอดการแกะฝากระโปรงมาแล้วครับท่านผู้ชมเคยทำสีนั่นเองครับ นี่คือเรื่องปกตินะฮะของรถที่มีอายุสิบกว่าปีนะครับแต่รายละเอียดลึกๆเรามาดูที่ซอกครับท่านผู้ชมเห็นไหม ซอกเราจะเห็นความเดิมนะฮะแล้วก็มาที่แก้มด้านขวานะฮะน็อตไม่ขยับเห็นไหมครับ อ่าตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามไล่เรียงไปเลยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ไล่ไปที่คานหน้า นะฮะ คานหน้านะฮะตรงนี้ก็คือจะต้องใช้สายตานะฮะส่องลงไปก็จะเห็น นะฮะเป็นคานด้านหน้าจะมีความโค้ง รับอยู่กับกันชนด้านหน้านะฮะต้องบอกว่าสภาพเดิมๆนะฮะ ไม่ผ่านการชนมาแน่นอนครับท่านผู้ชม อ่ะไล่มา ถึงแก้มด้านซ้ายของรถนะฮะเห็นไหมน็อตไม่ขยับ อ่าถัดไปเลยน็อตไม่ขยับยันเข้าไปในซอกเลยนะครับท่านผู้ชม อ่าฮะ สวยงามครับผมฟันธงให้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนด้านหน้าแน่นอนทีนี้มาดูเครื่องยนต์ครับท่านผู้ชม นี่คือเครื่องยนต์นะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี น้ำมันล้วนนะฮะไม่เคยติดก๊าซติดแก๊สมาก่อนเดิมๆนะฮะไม่มีรั่วไม่มีซึมนะฮะแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ รถปี สองพันแปด นะฮะจดทะเบียนปี สองพันเก้า ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง สิบสี่ ปีนะใช่ไหมประมาณ สิบสี่ ปีนะฮะท่านผู้ชมผมฟันธงได้เลยรถคันนี้ไม่มีชนด้านหน้า ผมรับประกันระบุในสัญญาซื้อขายได้เลยครับ มาถึงช่วงล้อครับท่านผู้ชมนะฮะเจ้าของเดิมเนี่ยใส่แม็ก เอ เอ็ม จี มาให้นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะหล่อเหลาเลยนะครับมาพร้อมกับยางนะฮะอพอลโลนะครับขนาดของยางก็ สองสามห้าทับสามสิบห้า อาร์ สิบเก้า นะฮะนี่คือขอบ สิบเก้า ส่วนดอกของยางเนี่ยยังลึกๆอยู่ขนยางยังมีอยู่นะฮะ ยางเนี่ยนะฮะสัปดาห์ที่ สามสิบ ปี สองพันยี่สิบ นะครับถือว่ายังใหม่อยู่ฮะท่านผู้ชมภายในหนึ่งปีนะฮะหรือว่าไม่เกิน สองหมื่น กิโลยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ยังได้ครับคันนี้นะฮะ อ่า นี่ครับ มีสัญลักษณ์อยู่นะฮะเห็นไหม Avantgarde นะครับท่านผู้ชมอ่าแล้วก็มาที่นะฮะกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะเป็นสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะฮะอ่า แล้วก็มาที่มือเปิด ก่อนที่จะไปถึงมือเปิดมันจะมีคิ้วประตูอยู่เห็นไหมท่านผู้ชมนะฮะเป็นโครเมียมเลยนะฮะทั้งด้านบนด้านล่างสี่บานเลยครับท่านผู้ชม กุญแจนะฮะก็เป็นกุญแจน้ำเต้าแบบนี้ครับท่านผู้ชมนะฮะเห็นไหม อ่าเจ้าของเดิมเขาใส่ นี่นะ กุญแจเป็นกุญแจน้ำเต้าแบบนี้นะครับ คันนี้มีกุญแจให้ทั้งหมดสองดอกนะฮะท่านผู้ชมอ่า พอมาถึงตรงนี้ ผมจะพาดูโครงสร้างแล้วครับท่านผู้ชม ดูโครงสร้างรถยนต์คันนี้กันแล้วนะฮะเริ่มจากประตูบานแรกเลยนะครับ นี่ จะเป็นเหล็กพับนะท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าด้านบนเนี่ยจะเป็นเหล็กแบบพับนะครับมาไล่เรียงสวยงามส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีลูกยางแล้วนี่ลูกยางจิก นะเห็นไหม สวยงามนะฮะประตูเดิมของเดิมจากโรงงาน อ่ะรถสิบสี่ปี ดูซอกหน่อย เห็นไหมฮะซอกเดิมๆบานพงบานพับนะฮะอยู่ในสภาพที่เดิมๆและฉายไฟเข้าไปดูหน่อยนะใต้เท้าเนี่ยตรงเนี้ย นะผมเอาไฟฉายช่วยนะฮะรถคันนี้ไม่มีลุยน้ำ จมน้ำนะฮะแช่น้ำไม่มีครับผมรับประกันครับดูเอาเองครับท่านผู้ชม ตามนี้เลยครับ อ่ะ ต่อมานะฮะมาดูลูกยางกันหน่อย นี่ อ่า เห็นไหมครับเนี่ยเม็ดอาร์คชัดมากนะฮะ benz เนี่ยชัดจริงๆนะฮะไล่เรียงกันไปเลยนะฮะแล้วมีความถี่ด้วยนะฮะของเม็ดอาร์คเนี่ยเขาบอกว่ายิงแบบ เน้นๆเลยท่านผู้ชมนะฮะทำให้โครงสร้างมันแข็งแรงครับ อ่ะชายล่างหน่อย มีใครเคยแกะไหมเนี่ย อืม อืมเห็นไหม เม็ดอาร์คไล่เรียงนะชัดเจนนะฮะแล้วก็นี่ แผ่นเพจนะฮะท่านผู้ชม W D D สองศูนย์สี่ นะฮะเห็นไหม อ่าแผ่นเพจของ Mercedes-Benz เขานะครับท่านผู้ชม หมุดเนี่ยดู เดิมๆนะฮะแล้วก็ดูหมุดซอกหมุดอ่าบานพับ เห็นไหมครับบานพับประตูบานถัดไปตัวบนตัวล่าง เดิมๆนะฮะไม่แกะไม่ถอดมาก่อนสวยมาก ผ่านครับบานแรก อ่ะบานที่สอง นี่เป็นลูกยางแล้วอ่ะ เอาเล็บจิก นะเห็นไหมฮะนูนๆชัดเจนเลยครับ อ่า ชายล่าง ชัดมากครับแบบนี้นะฮะ อ่าสวยงาม กระดูกงูหน่อยนะดูเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ ไล่เรียงเลยนะฮะสวยกลมกริบนะฮะเนี่ย แล้วก็ลูกยางเขาเนี่ยจะเป็นกำมะหยี่นะท่านผู้ชมนะจะไม่เหมือนรถญี่ปุ่นนะฮะจะเป็นยางแท้ๆอันนี้จะเป็นกำมะหยี่ครอบอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่าดูดีครับท่านผู้ชม ทำให้เสียงห้องโดยสารมันเงียบได้นะอ่าเนี่ยแกะชายล่างเนี่ยชัดเจนเลยเม็ดอาร์ค เห็นไหมแล้วก็มีปั๊ม serial number ด้วยเนี่ยเห็นไหม อ่าชัดเจนเลยครับสวยงาม ผ่านครับโครงสร้างแถบซ้ายสวยงาม อ่ะมาดูด้านท้ายกันหน่อย ด้านท้ายก็สวยงามนะฮะดูสปอร์ตเห็นไหมฮะ มีคำว่า C สองร้อย นะฮะแล้วก็มีโลโก้ Mercedes-Benz นะฮะแล้วก็นี่ Kompressor มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมาให้อีกสี่ตำแหน่งนะครับท่านผู้ชม สวยงาม อ่ะเดี๋ยวเปิดดู อ่ะเดี๋ยวเปิดดูท้ายรถกันหน่อยครับ เปิดดูด้านท้ายกันครับท่านผู้ชมนะฮะเปิดขึ้นมาแล้วนะฮะเนี่ย benz เขาจะมีเนี่ยให้เห็นไหม เวลาที่ไปจอดเสียอยู่ข้างทางตัวนี้สามารถที่จะ เอาวางตามถนนได้นะฮะนี่ดูลูกยางก่อน เดิมๆนะเห็นไหม ลูกยางเดิมๆเลยนะฮะ อ่ามาดูชายล่างตรงนี้ก็ได้เนี่ย อ่าเนี่ย เห็นไหมครับเป็นรอยเล็บเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชมอ่า โอเค สวยงามนะฮะนี่ เขามีพรมกระดุมให้ด้วยนะ อ่ะเปิดดูหลุม นะ ดูหลุมยางอะไหล่หน่อยนะฮะนี่คือ ยางอะไหล่นะฮะสันลอนต่างๆดูท้ายแล้ว นะ ความละเอียดของรถนะฮะสภาพรถยังอยู่ในสภาพที่เดิมๆอยู่สันลงสันลอนต่างๆนะฮะรถสิบสี่ปีนะฮะท่านผู้ชม สภาพยังดีอยู่คันนี้ไม่มีโดนชนท้ายแน่นอนครับ โอเค มาโครงสร้างแถบซ้าย เปิดประตูมา ลูกยางก่อนเลย เห็นไหมครับ ชายล่าง เห็นไหมครับ อ่า มา นี่ เม็ดอาร์คไล่เรียงเลย นะสวยงาม ชายล่าง เห็นไหมตาปั๊มอยู่เห็นไหมครับ เม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจน โครงสร้างสวยจริงๆ มาประตูบานสุดท้าย นะนี่ด้านบนเห็นไหมเป็นเหล็กพับ อ่า มาชายล่าง เป็นลูกยาง อืม ชัดเจนเลย นะฮะ โอ้เม็ดอาร์คแน่นๆเลยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม รูกลมๆนะเนี่ยเห็นไหม ชายล่าง ชัดเจนเนี่ยดูหมุดบานพับ นะตัวล่างตัวบน เดิมๆสวยมากครับท่านผู้ชมบอดี้สวยจริงๆเดี๋ยวดูหลังคากันหน่อย ขอบลูกยางยังดีอยู่นะท่านผู้ชม นะ โอเค perfect ครับ นี่คือ Mercedes-Benz นะฮะท่านผู้ชม ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะฮะ C สองร้อย ปี สองพันแปด จดทะเบียนปี สองพันเก้า ผมดู body นะฮะ ดูโครงสร้างของรถคันนี้รอบคันแล้ว ดูอย่างละเอียดฟันธงได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำชนเบาก็ไม่มีครับท่านผู้ชม ผมสามารถระบุในสัญญาซื้อขายได้นะฮะ จะเอาช่างเอาคนที่มีความรู้ที่ไหนมาดูรถคันนี้ก่อนตัดสินใจก็ยินดีครับท่านผู้ชม ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์รับประกัน โอเคครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งในห้องโดยสารนะฮะเบาะนั่งแถวที่สองของเจ้า Mercedes-Benz นะฮะ C สองร้อย ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ปี สองพันแปด จดทะเบียนปี สองพันเก้า คันนี้ ภายในเนี่ยก็จะเป็นสีเทานะฮะท่านผู้ชม เบาะเบอร์เนี่ยเป็นเบาะหนังสีเทาหมดเลยนะครับ ผมเริ่มจากแผงข้างประตูนะฮะที่เท้าแขนก็เป็นบุหนังนะครับ กระจกเนี่ย ไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติทั้งสี่บานนะครับท่านผู้ชม มือเปิดนะฮะเป็นโครเมียมนะฮะตรงนี้เป็นสีอลูมิเนียมนะสีอลูมิเนียมมีลำโพงมาให้นะครับ เบาะด้านหน้า เป็นกระเป๋าจิงโจ้นะฮะเป็นเบาะหนังแท้นะฮะนี่ หัวหมอน เห็นรอยชำรุดเสียหายท่านผู้ชมเห็นไหม ทำให้นะไม่ใช่ไม่ทำให้ เข้าใจได้นะรถสิบสี่ปี มันจะสมบูรณ์ไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยเป็นไปไม่ได้หรอกท่านผู้ชมนะฮะ อันนี้ต้องรับสภาพให้ได้ รับความจริงให้ได้ท่านผู้ชม รถคันนี้ สิบสี่ ปีออกห้างสองล้านเขาว่าสองล้านแปดนะฮะผมขายสี่เก้าเก้า ห้าแสนสองล้านแปดประหยัดไปสองล้านกว่าบาท นะ เรื่องปกตินะฮะคุ้มค่าแล้วนะฮะ วิ่งก็แค่แสนห้ากิโลเองสิบสี่ปีตกปีละหมื่น ปีละหมื่นกิโลเท่านั้นวิ่งน้อยมากนะฮะมาคอนโซลตรงกลางนะฮะเป็นที่ปรับแอร์นะฮะเนี่ยปรับอุณหภูมิได้นะฮะ นี่ power outlet นะฮะหนึ่งตำแหน่งดีครับตรงนี้แปลงได้นะแปลงได้ แปลงใส่เป็นที่ชาร์จแบตได้ท่านผู้ชม นะฮะและนี่คือเบาะ ที่ผมนั่งอยู่เป็นเบาะหนังสีเทา นะฮะก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เป็นเบาะหนังแท้นะ อ่ายังหนังแท้อยู่นะ ที่เท้าแขน นี่ ใส่ของได้เปิดนะ ใส่ของตรงนี้เป็นอ่าวางแก้วน้ำได้ นะยังดีอยู่เลยนะฮะกำมะหยี่ยังดีอยู่เลยตรงนี้ อ่า ส่วนด้านหลังก็ใส่คาทรงคาซีทได้นะท่านผู้ชมหลังคงหลังคา มีรอยเจิมรอยยันหน่อยนะตรงนี้เป็นไฟ ปรับส่องแผนที่ ส่องหาของได้นะครับ สภาพต้องบอกยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ดูหนังดิ นะสภาพที่ดีอ่าความรู้สึกเนี่ย legroom headroom ก็สบายสบายครับท่านผู้ชม นั่งสบายนะฮะสิบสี่ปีได้เท่านี้ก็เจ๋งมากแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะสภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่ายังดีอยู่ยังดีอยู่นะฮะเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันต่อเลยครับโอเคผมเข้ามานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่แล้วนะฮะท่านผู้ชม Mercedes-Benz C สองร้อย ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะฮะผมจะเริ่มจากแผงข้างประตูก่อนนะฮะเท้าแขนเป็นบุหนังนะฮะท่านผู้ชมนี่กระจกไฟฟ้านะฮะขึ้นลงอัตโนมัติทั้งสี่บานนี่ล็อกกระจกนะฮะและนี่ปรับกระจกซ้ายขวานะฮะพับกระจกได้นะครับนี่คือ memory เบาะนะฮะมีทั้งหมดสามตำแหน่งนะฮะนี่คือปรับเบาะไฟฟ้า central lock มือเปิดเป็นโครเมียมเห็นไหมเห็นเห็นไหมฮะท่านผู้ชมยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะฮะตัวหนังสือไม่ถลอกนะท่านผู้ชมยังเป๊ะอยู่ยังเป๊ะอยู่นะอ่าส่วนเบาะที่ผมนั่งอยู่เนี่ยนะฮะเป็นเบาะหนังนะครับสีครีมตามมือผมมาเลยนะที่เปิดฝากระโปรงหน้าเนี่ยต้องล้วงเข้าไปลึกหน่อยนะฮะ Mercedes-Benz เนี่ยต้องล้วงเข้าไปหน่อยนะฮะกล้องอาจจะมองไม่เห็นและนี่คือปลดเบรกมือนะฮะปลดเบรกมือนะเบรกมืออยู่ที่เท้าซ้ายอันนี้ไว้ปลดเนี่ยเบรกมือปลดก็ดึงออกมาอ่าและด้านบนนี้ก็คือเป็นไฟหน้าครับท่านผู้ชมกุญแจนะฮะน้ำเต้าบิด start stop นะฮะถัดขึ้นไปก็เป็นช่องแอร์นะฮะแล้วก็มาที่เรือนไมล์ครับท่านผู้ชมด้านซ้ายสุดเห็นไหมฮะจะเป็นเกน้ำมันนะฮะแล้วก็ความร้อนของเครื่องยนต์นะครับตรงกลางตรงนี้นะฮะจะบ่งบอกเข็มไมล์มีตัวเลขให้ถึงสองร้อยหกสิบนะครับและขยับเข้าไปข้างในนะฮะตัวเลขเลขไมล์เห็นไหมฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสามสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะแล้วก็ตำแหน่งของเกียร์นะครับอ่าส่วนด้านขวาสุดเป็นวัดรอบไมล์ไม่แสนห้าเองอ่ะนะตกเฉลี่ยปีละหมื่นถือว่าวิ่งน้อยครับพวงมาลัยนะฮะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับท่านผู้ชมสีดำยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะเห็นไหมหนังแท้จากโรงงานนะฮะก็มีซีดบ้างนะฮะตามกาลเวลาเป็นเรื่องปกติครับเป็นมัลติฟังก์ชันนะฮะเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเสียงเพิ่มเสียงรับสายวางสายได้มีคำสั่งเสียงนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะเห็นไหมนี่ปรับขึ้นปรับลงได้นะเห็นไหมพวงมาลัยพวงมาลัยไฟฟ้าครับท่านผู้ชมอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับผมโอเคครับท่านผู้ชมนะฮะเริ่มจากเพดานกันก่อนนะฮะมีรอยเจิมรอยยันนะรอยยันนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับอ่าโอเคมาที่กระจกนะฮะแต่งหน้านะฮะหรือว่าที่บังแดดนะครับ อันนี้มีไฟให้ทั้งสองข้างนะ อันนี้ไฟไม่ติด นะติด ฮะ อ่ะโอเค กระจกแตกบ้างอะไรบ้างนะ ตามกาลเวลานะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้ครับผม กระจกมองหลังนะฮะ นี่ใหญ่โตนะครับ มาที่คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำ นะฮะ นี่ parking sensor นะ ตำแหน่งของ parking sensor ร้องเตือนร้องอะไรอย่างเงี้ยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ คอนโซลสีดำ สวยงามตรงนี้นะฮะ เป็น soft touch เปิดขึ้นมาก็จะเป็นหน้าจอนะฮะ แสดงผลว่าตอนนี้ฟังวิทยุหรือว่าอะไรอยู่นะครับท่านผู้ชม ขยับลงมาก็จะเป็นช่องแอร์นะครับสองช่องนะครับ แล้วก็ไฟ ฉุกเฉินนะฮะหรือว่าไฟผ่าหมากนะครับอ่า ตรงนี้เป็น อี เอส พี off นะฮะอ่า มันคืออะไร อันนี้ต้องศึกษาหน่อยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมบอกไปอาจจะผิดพลาดได้นะครับ ขยับลงมานะฮะเป็นวิทยุนะครับท่านผู้ชมใส่ ซี ดี ได้นะฮะเล่นเรดิโอได้วิทยุได้นะฮะนี่ parking sensor นะฮะ on off อยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่ด้านซ้ายเนี่ยนะจะมีอยู่สามก้านเห็นไหม ก้านนี้ก็จะเป็นพวก cruise control นะท่านผู้ชม อ่าแล้วก็ก้านนี้ก็จะเป็น ไฟเลี้ยวนะฮะที่ปัดน้ำฝนนะฮะอยู่ในก้านเดียวกันเลยนะครับแล้วก็นี่ก้านนี้เป็น พวงมาลัยไฟฟ้านะฮะปรับขึ้นลงได้นะฮะตามใจชอบตามถนัดนะครับอ่า ขยับลงมานะฮะก็คือจะเป็นระบบทำความเย็นนะฮะ อ่าแล้วก็ไอคอนโซลเนี่ยนะจะเป็นออกสีโครเมียมนะสีอลูมิเนียมนะครับท่านผู้ชมเปิดไปก็มีที่เขี่ยบุหรี่มี power outlet นะฮะหัวเกียร์ก็มีคำว่า โลโก้ Benz อยู่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยหนังหนึ่งนะฮะยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าแล้วขยับมาตรงนี้เป็น อ่า control นะฮะ control พวกเครื่องเสียงวิทยุได้นั่นเองครับท่านผู้ชมและนี่ เปิดมาก็ใส่แก้วน้ำได้นะใส่ของได้กระจุกกระจิกนะครับและตรงนี้เป็น ที่เท้าแขนนะฮะเปิดได้ทั้งสองข้าง อ่าโอเคเก็บของได้เก็บสัมภาระได้นะครับท่านผู้ชม อ่ะตรงนี้นิดนึงเก๊ะใส่ของนะฮะมี power outlet เห็นไหม มีช่องต่อ power outlet นะครับใส่ของได้ใส่สัมภาระได้เอกสารได้ ครับท่านผู้ชมแล้วก็นู่นเบาะไฟฟ้านะฮะ ของผู้โดยสารที่อยู่ข้างคนขับนั่นเองครับท่านผู้ชม ภายในโดยรวมนะฮะของเจ้า Mercedes-Benz คันนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับท่านผู้ชมถึงแม้ว่ารถคันนี้จะมีอายุถึง สิบสี่ ปีแล้วก็ตามนะฮะ วัสดุทุกอย่างยังใช้งานได้ นะฮะจะมีสึกหรอก็แค่เนี่ย ไอตัวที่บังแดดเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมนอกนั้นยังอยู่ในสภาพที่ดีครับท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเจ้าคันนี้ไปทดลองขับนะครับว่ารถ สิบสี่ ปีแล้วนะฮะราคาไม่ถึง ห้าแสน นะฮะ การขับขี่จะเป็นอย่างไรช่วงล่างเป็นอย่างไรอัตราเร่งเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามไปรับชมได้เลยครับ มาออกถนนจริงแล้วครับท่านผู้ชม ผ่านหน้าเต็นท์วิสารนะฮะ Mercedes-Benz W สองศูนย์สี่ นะฮะ C สองร้อย คันนี้นะฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าจี๊ดจ๊าดนะฮะ ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองนะฮะ ไม่มีนะครับว่ารถคันนี้จะประหยัดหรืออะไรไม่นะ ไม่ได้ประหยัดนะครับท่านผู้ชม ทำได้นะฮะ ประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ถือว่าเก่งแล้วครับ ในเมืองก็จะลดหลั่นลงไปนั่นเองครับท่านผู้ชม ค่าตัว สอง ล้านกว่านะ สอง ล้าน มากกว่า สองล้านห้าครับท่านผู้ชมคันนี้นะฮะ ตอนนี้ขายอยู่แค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประหยัดไป สอง ล้านนะท่านผู้ชม คิดดูแล้วกัน สอง ล้านกว่าๆนะฮะ คุ้มค่าครับ ใครอยากจะหารถ benz ผ่อนประมาณสัก หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ คันนี้ได้เลยนะฮะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ถ้าเครดิตดีนะครับ อ่า ออกมาแล้วก็เงียบนะท่านผู้ชม ภายในห้องโดยสารเนี่ยต้องบอกเลยว่าเงียบนะครับ พวงมาลัยก็จับกระชับมือนะฮะ ก็ไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมขึ้นมาในห้องโดยสารนะ เสียงช่วงลงช่วงล่าง กุกกักกุกกัก เสียงล้อ เสียงลูกปืน ไม่มีนะฮะ ดีทีเดียวครับ แก่แต่เก๋านะฮะ แก่แต่เก๋า ต้องใช้คำว่าแก่แต่เก๋าเลยครับท่านผู้ชม อ่า เราได้ขับ benz นะฮะ ในราคาไม่ถึง ห้าแสน คู่มือกุญแจสำรองนะฮะ ยังอยู่ครบๆนะฮะ คันนี้ เดี๋ยวลองอัตราเร่งหน่อยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าเป็นอย่างไร รถเยอะไปสักหน่อยนะท่านผู้ชมเนี่ยนิ่งๆเลยนะเนี่ยลังหนึ่งร้อย สบายๆนะฮะ ช่วงล่างดีอยู่แล้วนะฮะ การเกาะถนนดีเยี่ยมนะฮะ รถยุโรป ตัวถังนี่ต้องบอกว่าแข็งแรงนะฮะ เดี๋ยวโยนตรงนี้สักหน่อยนะ อ่า เขาเบรกเราไม่ต้องเบรก นี่ฮะ นิ่งๆ เป็นอีกคันหนึ่งครับท่านผู้ชมที่ราคาต้องบอกว่าจับต้องได้นะฮะ เราได้ขับรถยุโรปนะฮะ ในราคาแค่นี้เองนะครับ คันนี้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับนะฮะ อะไหล่ ตัวนี้อะไหล่หาไม่ยากครับนะฮะไม่จุกจิกนะครับดูแลกันง่ายๆดูแลกันแบบ ไม่แพงมากอ่ะท่านผู้ชม นะฮะอะไหล่ทดแทนในเมืองไทยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเยอะแยะนะครับ เป็นรถยุโรปที่ค่าบำรุงรักษาไม่เยอะไม่สูงครับท่านผู้ชมดูแลง่าย หลักร้อยหลักพันก็จบได้ครับท่านผู้ชมนะฮะอ่า แล้วก็โครงสร้างสวยบอดี้สวยนะฮะประวัติดีนะฮะอุปกรณ์ครบ แต่มันเพิ่งเข้านะผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดท่านใดสนใจก็รีบเลยครับรถคันนี้ เชื่อเหอะว่าอยู่ไม่นานนะฮะอยู่มาไวไปไวแน่ครับราคาแค่นี้ เป็นที่ต้องการของตลาดนะฮะคนที่แบบว่าอยากใช้รถยุโรป ในราคาประหยัดประหยัด นะครับ ขับในเมืองได้นะ ออกต่างจังหวัดก็สบายสบาย นะฮะช่วงล่างดี บอดี้ก็ไม่ได้ถือว่าเล็ก มากจนเกินไปนะฮะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์แนะนำเลยครับท่านผู้ชม ท่านใดที่สนใจก็โทรหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า เบอร์ผมโดยตรงครับรับสายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรถคันนี้อย่างที่ดูไปแล้วนะฮะ ภายในคลิปต้นคลิปนะฮะสิ่งที่ผมพูดไปมีอะไรบ้างนั่นคือการรับประกันนะครับส่วนท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วนะฮะยังไม่มั่นใจนะครับก็ไม่เป็นไรครับแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้คนที่เขามีความรู้เรื่องรถยนต์มือสองได้ดูว่าสิ่งที่ผมนำเสนอนี้เป็นอย่างไรนะครับ หาคนช่วยดูนั่นแหละท่านผู้ชมพูดง่ายๆอะนะอ่า แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้นะฮะผมนำเสนอด้วยความเป็นจริงนะเป็นหลัก ไม่มีความกังวลใดๆอยู่แล้วนะครับ รถ Toyota Fortuner ไอ้คันที่ผมรีวิวสามนาทีนะก็ไปแล้วนะฮะ ลูกค้าดูคลิปก็โทรมาเลยโอนจองเรียบร้อย ซื้อเงินสด ง่ายๆครับนะฮะ ซื้อรถหนึ่งคันก็บันทึกคลิปไว้นะท่านผู้ชมแค่นั้นเอง ฝากด้วยครับนะฮะ คันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าเล่นครับผมแนะนำเลยครับผม ครับท่านผู้ชมและนี่ก็คือ Mercedes-Benz นะฮะ C สองร้อย ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ปี สองพันแปด จดทะเบียนปี สองพันเก้า นะฮะผมดูรอบคันแล้วนะฮะทดลองขับก็ทดลองแล้วต้องบอกว่าเยี่ยมเลยครับท่านผู้ชมตอนที่ออกห้างป้ายแดงสองล้านกว่าวันนี้ผมขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นประหยัดไปสองล้านบาทได้ฮะท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะฮะต้องรีบเลยครับท่านผู้ชมคันนี้อยู่กับผมไม่นานแน่นอนครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า เบอร์ผมโทรเลยครับคุณมีโอกาสที่จะได้รถเร็วกว่าเพื่อนนั่นเองครับคลิปนี้นะฮะหากคุณสนใจบางทีรถอาจจะไปแล้วก็ได้ครับท่านผู้ชมนะฮะผมบอกเลยว่าทุกคันที่ผมรีวิวไปไวมากๆครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะขอย้ำจุดยืนอีกครั้งหนึ่งว่า นำเสนอด้วยความจริงใจครับมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่ทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ รีบเลยรีบเลยต้องใช้คำว่ารีบเลยครับท่านผู้ชม